สวัสดีครับน้องชายแนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีครับผมตะเภาแก้วสิงห์มาวินครับ
ตะเภาแก้วสิงห์มาวินซ้อมมากี่เดือนแล้วเนี่ย
ประมาณเดือนกว่าๆครับ
ก่อนหน้านั้นน่ะเราเคยขึ้นรายการแล้วไม่ใช่เหรอ
ใช่ครับ
ตอนตอนแรกจะต่อยวันที่เท่าไหร่
วันที่สามครับ
สามตุลาเหรอ
ครับ
อ่า
แล้วก็ถัดมาสิบครับ
อ่า แล้วก็ผัดมาสิบแล้วก็มาสิบเจ็ด
สิบแล้วมาสิบเจ็ดครับ
โอ้โหแต่ว่าก่อนหน้านั้นก็ซ้อมมาตลอด
ครับ
อยู่ค่ายทั้งหมดเลยกี่เดือน
ประมาณสี่เดือนนะครับ
สี่เดือนไม่ได้ไปไหนเลยแล้วก็ซ้อมมาตลอดแต่อาจจะไม่ได้เร่งอะไรมากมาย
ไม่ครับ ครับ ครับ
แล้วมันเร่งจริงๆไงประมาณกี่สัปดาห์
ก็สองสามสัปดาห์
สองสัปดาห์ร่างกายกี่เปอร์เซ็นต์แล้วครับตอนนี้
ก็เก้าสิบครับ
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วอีกสิบเปอร์เซ็นต์ก็รอวันอาทิตย์เลย
ครับ
ไฟนี้เจอกับคู่เจอกับคู่เดิมเลยที่ขึ้นรายการไว้
ใช่ครับ
นั่นคือเฟอรารี่ฟาเทค
ครับ
เราเห็นเขาต่อยไหมช่วงหลัง
ก็ฝีมือดีครับ
กลายเป็นมวยฝีมือไปแล้ว
ครับ
แล้วก็เขาจะสูงกว่าเราไหมอ่ะ
น่าจะสูงกว่า
เป็นไงเจอทรงนี้เป็นไงบ้างมันจะยากไหมจะต่อยยากไหม
มันก็แล้วแต่จังหวะอีกครับ
แล้วแต่จังหวะละแต่ที่ผ่านมาเนี่ยตะเภาแก้วเจอคู่ชกที่เล็กกว่าตลอดเลยนะใช่ไหม
ครับ
เคยมีเคยเจอตัวเท่ากันไหม
ก็มี
โลโบโลโบเท่ากันไหม
นัดเท่ากันอยู่ครับ
อืม อืมแต่ว่าส่วนมากจะเล็กกว่าเรา
ครับ
ถ้าเราโหนคอเขาได้ก็จะเท่าเราใช่ไหม
ครับ
ต้องโหนลงมาฮะต้องกดคอลงมา
เออ
ครับ
คิดว่าจะกดคอลงมาได้ไหม
น่าได้ครับ
ต้องได้ดิใช่ไหม
ครับ
เออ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 แล้ววางแผนยังไงไฟนี้
ก็ไปดูบนเวทีครับ
ไปดูบนเวทีนี้พูดเหมือนเทรนเนอร์เลยเทรนเนอร์ทุกคนพูดแบบนี้นะบอกว่าอุบไว้ก่อน
อุบไว้ครับ
อุบแผนไว้นะเดี๋ยวคู่ชกจะรู้เอา
ครับ ครับ
แต่ไฟต์นี้อาวุธเยอะขึ้นแน่ใช่
เออ
ครับ
ไหมครับ
เออถามหน่อยเออ เทรนเนอร์เราอะ train อะไรให้เราบ้าง
ก็เทรนหมัด เทรนเหลี่ยมแบบเนี้ย
เหลี่ยมหมัดอาวุธเสริมแข้งอะไรอย่างงี้
ครับ
เห็นลงนวมกับบังมะเมื่อกี้แสดงว่าใจเห็นกำปั้น
ครับ
ของตะเภาแก้วไฟนี้ด้วย
ครับ
จะเห็นหมัด
ครับ
มีโอกาสนี่ต่อยหล่นเลยไหม
ก็ไม่แน่นอนนะ
ไม่แน่ไม่แน่เอาละสิเอาละสิคือที่ผ่านมาเราจะเห็นตะเภาแก้วที่เป็นมวยเข่าเข่าอย่างเดียวเลย แต่หลังจากนี้จะไม่ใช่แล้วถูกปะ
ครับ
ใครปั้มใครซ้อมให้บ้างใครเป็นผู้ปั้ม
ก็มีพี่ชาโด
ชาโดอ่า
กายสิทธิ์ครับ
อ่ากายสิทธิ์กิจเจริญชัย
และก็เพชรธงชัย ทีบีเอ็มมาช่วย
โอ้เพชรธงชัยด้วยเหรอเออ
มาช่วยปั้มครับ
วันนี้เขาไม่มาเหรอครับ
ไม่ครับ
มาวันใดวันเดียวเหรอ
มาก่อนหน้านี้มาหลายวันแล้วครับ
อ๋อเขากลับตอนที่พี่มาเขาเลยกลับ
ครับ
<laughs> เขาเลยไม่เห็น
ครับ
เอ่อน้ำหนักตอนนี้เกินอยู่กี่ปอนด์ครับกิโลกิโลเกินอยู่กิโล
ก็ สามสี่กิโลครับไม่เยอะครับ
อ๋อประมาณนี้อยู่แล้วปะ
ครับ
เวทร้อยสี่สิบเอ็ดปอนด์เนี่ยมันมัน เราชอบเวทนี้ไหมพอดีไหม
พอดีครับ
หรอทำต่ำสุด
ไม่มากไม่มากเกินนะ
ไม่มากไม่เกินอ่าต่ำสุดได้เท่าไหร่
ก็ร้อยสามเก้า
สามเก้าได้แต่สี่สิบเอ็ดสบายสบาย
ครับ
อ๋อสี่สิบก็ยังได้สิใช่ไหม ก็ยังมีโอกาสที่ได้ชิงช่องเจ็ดอยู่
ได้ครับ ครับ
เออเสียดายไหมไฟที่แล้วที่เสมอไหม
ก็เสียดายครับ
ไม่ใช่ไฟต์สุดท้ายปะที่ชกใช่ไหม
คะแนนแรกเสียดีใจแล้ว
อ่า เออออกประกาศคะแนนมาสี่สิบเก้าเสียงแรกใช่ไหม แล้วอีกคะแนนสองก็สี่สิบเก้าเท่ากัน
ครับ
ก็เลยเสมอเลยก็ฝันสลาย ชิงแชมป์มากี่ครั้งละ
สองครั้งครับช่องเจ็ด
ครั้งแรกกับ
พี่สิทธิศักดิ์ครับ
ร้อยสามสิบห้าช่องเจ็ด
ครับ
แพ้ไป
ครับ
ครั้งที่สองก็
ร้อยสี่สิบศิวกร
พี่ศิวกร ร้อยสี่สิบอ่ะ
ก็เสมอ
ครับ
ไม่มีดวงแชมป์เลยปะเนี่ย ต้องไปทำบุญแล้วนะเนี่ย
ครับ
โอ้ดวงแชมป์ไม่มีเลยชิงสองครั้งไม่ได้สักครั้งหนึ่ง ไม่ท้อนะไม่ท้อปีนี้อายุเท่าไหร่ละ
สิบเก้าครับ
โอ้โหแค่สิบเก้าเองอะแต่ตัวมันเริ่มเลยลุกขึ้นลุกขึ้น
อืม
ดูดิโอ้โหสูงมากเนี่ยต้อง
ตอนนี้ก็อยากทำฟอร์มแล้วก็ร้อยสี่สิบอีกครั้งเนาะ
ครับ
ก็อ้อนป๋าหน่อยนะว่าถ้าฟอร์มสวยๆหรือว่าผมชกอาวุธเยอะขึ้นอะไรอย่างนี้นะ
อืม
ก็ชิงอีกสักไฟต์ครับ
อืม
เออ
เพราะว่ายังทำได้ยังทำได้ร้อยสี่สิบยัง
ขออีกรอบนึง เพราะคราวที่แล้วหลายคนก็มองว่าเราก็ไม่ได้แพ้
ครับ
ไม่ได้น่าเสมอบางน่าชนะด้วยซ้ำอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
อืม
ครับ
เออเออ
อืมไฟที่แล้วมีอัดฉีดไหมที่เสมอ
เสียหนึ่งก็ให้สองแสนครับ
โอ้โหสองแสน
ก็เพราะว่าเสียหนึ่งก็ถือว่าเราชนะ <laughs> ก็เลยให้เป็นขวัญกำลังใจ
อ๋อให้ตอนเสมอก็ให้
ให้ให้ให้เพราะว่าให้เป็นขวัญ
ครับ
อ๋อ
กำลังใจ
โอ้ยดีเลยถ้างั้นน่ะใช่ไหมครับ อ่ะก็พร้อมแล้วนะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ วันอาทิตย์นี้ก็คงเรียบร้อย
เฟอร์รารี่ต้องกังวลอะไรบ้าง เขาเร็วกว่าเราไหม
ก็ เขาอาจจะอาวุธเร็วกว่าหนักกว่า
อ่า แล้วแข้งไหนแข้งซ้ายหน้าหรือว่าแข้งขวาหรือแข้งเขาเป็นมวยอะไรมวยมวย
ขวาครับ มวยขวา
มวยขวา เขามีแข้งไหนที่ว่าดูว่าน่ากังวลไหม
ก็น่าจะแข้งขวาความไวของเขา
แข้งขวาเขาเตะไวใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
วงในเขาก็มีพื้นอยู่แล้ว
ครับ
แล้วมีอะไรต้องกังวลเฟอรารี่
ก็ไม่นะครับ
ก็ประมาณนี้
ครับ
ใช่ไหมครับของเราเองก็เตรียมตัวไปไปเต็มที่เพราะว่าทีมงานทั้งพี่หนึ่งแล้วก็ทั้งเทรนเนอร์ก็ผนึกกำลังกัน
ครับ ครับ
อ่ะฝากแฟนมวยหน่อย
ก็สิบเจ็ดนี้เป็นกำลังใจผมด้วยนะครับ ทำเต็มที่แน่นอนครับ
อืมเล่นได้ไหม
เล่นได้ครับ